รู้ยังไงท่านคะ รู้ไงคะ เวลานั่งเนี่ย คนทำวิปัสสนาน่ะรู้ยังไงถึงจะเรียกว่าทำถูกวิปัสสนารู้ยังไง เวลานั่งเนี่ยรู้ไง ท่านบอกว่ารู้สึกรูปที่นั่ง รู้ในรูปที่นั่งได้ไหม ถูกไหม ถูกหรือยัง นะ ใช่ไหม คือว่า ต้องรู้สึกตัวค่ะว่าดูอะไร เวลานั้นน่ะต้องรู้สึกตัวว่าดูอะไร อย่าลืมอย่าไปรู้แต่เพียงว่านั่งนั่งเฉยๆนะคะ ต้องทำความรู้สึกตัวอันนี้เป็นความสำคัญมากทีเดียวที่ฉันหนักใจอยู่ก็หมายถึงว่าความรู้สึกตัวเท่านั้นแหละท่านผู้เจริญวิปัสสนาเนี่ย จะ ทำไม่ได้รู้ไม่ทัน นี่เท่านี้แหละถ้าได้อันนี้แล้วแล้วก็ จะไม่ยากเลย คือจะต้องรู้สึกตัวว่าเวลานั้นดูรูปอะไร ดูนามอะไร ใช่ไหมคะอย่างนี้ ถ้าเวลาได้ยิน ทำไง เวลาได้ยิน นะทำความรู้สึกตัว มีสติสัมปชัญญะ รู้สึกว่าอย่างไรนะเวลาได้ยิน นะ นั่นคือรู้สึกว่ายังไงในเวลาได้ยิน รู้สึกในเวลาทางหูเนี่ยมาได้ยินเราก็จะต้องกำหนดนามที่ได้ยินใช่ไหม แล้วก็กำหนดนามที่ได้ยินเนี่ย ก็ต้องทำความรู้สึกตัวว่าดูนามที่ได้ยิน ใช่ไหม อย่างนี้ ทีนี้ก็การที่ดูรูปก็ดีดูรูปนั่งก็ดีดูทำไม ดูทำไม หรือจะไปดูนามที่ได้ยินก็ดี จะดูทำไม ดูรูปก็ตามดูนามก็ตามดูทำไม ดูทำไมคะ ฮะ ดูทำไม คนที่เคยทำกรรมฐานมาแล้ว ฮะดูทำไมคะ ฮะ นั่นสิ ฮะ ดูให้รู้ว่าเป็นรูปอันนั้นเป็นรูปอันนั้นเป็นนามใช่ไหม ดูให้รู้ว่ามันเป็นรูปเป็นนามไม่ใช่เป็นเรา ตอนนี้แหละดูเท่านี้แหละ ดูให้รู้อย่างนี้ ไปดู ไปกำหนดเพื่อให้มีสติ ใช่ไหม กำหนดทำความรู้สึกกำหนดเพื่อจะให้มีสติสำรวม จะได้จิตใจสงบ ถูกไหม ถ้าทำความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นในเวลากำหนดนะถูกไหม ไม่ถูกนะ ทุกท่านให้เข้าใจนะ ถ้าไปกำหนดอะไรแล้วเราก็ไปทำความรู้สึกว่ากำหนดเพื่อจะได้ให้จิตใจสงบอยู่ไม่ให้จิตใจฟุ้งซ่านถ้าจะกำหนดเพื่ออย่างนี้แล้วก็ผิดนะ ผิดของวิปัสสนา ผิดของวิปัสสนาดิขอให้เข้าใจอย่างนี้ด้วย ต้องกำหนดเพื่อจะให้รู้ว่าเป็นนามเป็นรูปนะคะเมื่อรู้ว่าเป็นนามเป็นรูปแล้วก็จะได้เข้าถึงทิฏฐิวิสุทธินี้แล้วก็จะได้ต่อไปได้แล้วต้องเข้าถึงอันนี้ก่อน แล้วเข้าถึงอันนี้ถ้าทำไงจะเข้าถึงได้ก็ต้องกำหนดนามรูป ถ้าจะกำหนดนามรูปกำหนดทำไมก็กำหนดจะให้รู้ว่าเป็นนามเป็นรูปนั่นแหละ เขาให้ไปเรียนหนังสือเขาให้ไปเรียนทำไม เขาไปเรียนเพื่อจะให้อ่านหนังสือออก จะได้รู้หนังสือนั่นแหละนั่นแหละ อันนี้แหละค่ะต้องเข้าใจ ถ้ามันจะกำหนดนามอะไรหรือรูปอะไรก็ไม่ว่า แต่ว่าก่อนอื่นที่จะรู้ว่าเป็นนามเป็นรูปน่ะ ต้องเรียนก่อน ท่านจะต้องรู้โดยปริยัติก่อนว่า อันนั้นมันเป็นนามหรือเป็นรูป อันไหนเป็นนามอันไหนเป็นรูปต้องเข้าใจดีซะก่อนแล้วเวลากำหนดจึงจะรู้ว่ากำหนดรูปอะไรกำหนดนามอะไรต้องรู้จักนามจากรูปก่อน ถ้าไม่รู้จักนามจากรูปซะก่อนแล้วเวลากำหนดก็ไม่รู้ว่ากำหนดนามอะไร กำหนดนามหรือรูปก็ไม่รู้ถึงแม้กำหนดรูปก็ยังไม่รู้ว่ารูปอะไร กำหนดนามก็ไม่รู้ว่านามอะไร เพราะฉะนั้น กำหนดรูปอะไรนามอะไร ทิ้งไม่ได้เลยนะคะ กำหนดรูปเฉยๆไม่ได้ เช่นอย่าง เรากำหนดว่ารูปนั่งรูปนั่ง อย่างนี้ ก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็จะเสียปัจจุบัน หรือเราจะกำหนดว่านั่งเนาะนั่งเนาะ ได้ไหม นั่งเนาะนั่งเนาะได้ไหม ได้ไม่ได้ เพราะอะไรถึงไม่ได้ นั่นคือเพราะอะไรถึงไม่ได้แล้ว อะไรจะเข้าถึงทิฏฐิวิสุทธินามรูปะวิเศษญาณได้ไหมนั่งเนาะนั่งเนาะนั่งเนาะแล้วจะรู้ไหมว่านั่งเนี่ยเป็นรูปหรือเป็นนาม ฮะ ไม่รู้ใช่ไหม นั่งเนาะนั่งเนาะรู้ว่านั่งไอ้นั่งเนี่ยเป็นรูปหรือเป็นนาม ไม่รู้เมื่อไม่รู้แล้วนามรูปะปริเฉทญาณจะเกิดได้ไหม ไม่ได้ นี่นะคะมันต้องมีเหตุผลทั้งนั้นแหละที่ทำน่ะไม่ใช่ว่าทำไปแล้วทำไปแล้วโดยไม่รู้เหตุผลทีนี้มันก็ลำบากนะไม่อยาก มีคนอยู่หลายคนเนี่ย อ่ะ ไปตามคุณชัยวัฒน์ให้ทีเถอะ จะบอกกับใครคนหนึ่งฉันบอกวันไปตามคุณชัยวัฒน์ไปที แต่ว่าคุณเราก็ไม่รู้ คุณชัยวัฒน์นี่คนไหนก็ไม่รู้ หน้าตาเป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วไปตามถูกไหม ถูกว่าถูก ไม่ถูกใช่ไหมเพราะฉะนั้นให้กำหนดรูปกำหนดนามเนี่ยรูปอะไรก็ไม่รู้ อะไรไม่รู้สักแต่ว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม ไอ้ลักษณะอย่างนี้รูปร่างอย่างนี้นะสภาวะอย่างนี้เป็นรูปหรือเป็นนามรูปอะไรนามอะไรเราก็ไม่รู้นี่เป็นให้ไปตามก็ไปตามไม่ถูก อาจารย์ก็บอกคนไหนก็รู้คุณเคยว่าก็เป็นคนเหมือนกันหมดแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันต่างกันไม่รู้คนไหนเป็นคุณเคยว่าแล้วก็ตามมาก็ไม่ได้ ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะที่เรารู้ว่าคนนี้ไม่ใช่คนนั้น เป็นคนเหมือนกันจริง แต่ว่าคนนี้นะไม่ใช่คนนั้นน่ะรู้ได้ยังไง ไม่ใช่คนเดียวกันนะ รู้ได้ยังไง นะเพราะลักษณะมันต่างกันใช่ไหมคะ แต่ตัวหนังสือเหมือนกันทำไมถึงรู้ว่าตัวกอไม่ใช่ตัว ตัวขอนี่ไม่ใช่ตัวงอ รู้ได้ไง ฮะ นี่เพราะลักษณะมันต่างกัน เพราะการที่กำหนด รู้ลักษณะต่างกันนี่เอง ก็เป็นเหตุที่จะ ให้เรา ทำลายคณะสัญญา ออก ใช่ไหม เนี่ยทำลายคณะสัญญาด้วย แล้วก็ให้เข้าถึงนามรูปแต่ละอันละอันด้วย อันนี้เมื่อรู้แล้วทั้งหมดเป็นนามรูปทีนี้การกำหนดของเราทั้งหมดมันก็ไม่มีอื่นเพราะในโลกนี้มันก็มีแต่นามกับรูปใช่ไหม ทีนี้เราก็รู้ว่าโอ้ทุกอย่างมีแต่นามกับรูปนั่นเองถ้าไม่กำหนดอย่างนี้นามอะไรรูปอะไร สั่งนักสั่งหนาต้องรู้ว่ากำหนดนามอะไรรูปอะไร ว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเดิมว่า คนกรรมฐานเนี่ย ไม่ค่อยจะไปกำหนดอย่างนั้น ไม่ค่อยกำหนดอ่ะก็กำหนดนั่ง รู้ว่านั่ง อย่างเงี้ย กำหนดนั่งแต่เฉยๆไอ้นั่งมันเป็นรูปหรือเป็นนาม ในเวลาที่กำหนดจะรู้ไหม ว่านั่งเนี่ยเป็นรูปหรือเป็นนาม ไม่รู้ใช่ไหมล่ะเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ทีนี้ไม่รู้อย่างนี้เลย ก็ไม่ไอ้รูปนามก็ ไม่ขึ้นจะเป็นกรรมฐานเข้าถึงนามรูปะวิเศษญาณก็ไม่ได้ เข้าถึงไม่ได้เมื่อเข้าถึงไม่ได้แล้วทิฏฐิวิสุทธิแล้วก็ไม่มีหวังที่จะได้ เนี่ยอันนี้ขอให้เข้าใจเหตุผลไว้ด้วยนะคะแต่เวลาพูดนี่นะเข้าใจนะฉันเชื่อว่าท่านผู้ฟังทั้งหมดเนี่ยต้องเข้าใจ แต่ว่าเวลาไปทำเนี่ย ไม่ทำให้มันตรงกับความเข้าใจเราเข้าใจมาว่าอย่างนี้อาจารย์สั่งให้ทำอย่างนี้ทีนี้เวลาที่เรากำหนดไปนะเรากำหนดอย่างนั้นหรือเปล่า ทำความรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าต้องสังเกตอย่างนี้ เข้าใจในเวลาพูดอย่างหนึ่งพอไปทำแล้วมันก็ทำไปอย่าง วันนี้ก็มันก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะคะ ก็เป็นจะมีหน้าที่บอกเขาแล้วแหละ และเวลาไปทำนะเขาต้องไปทำเองเลยไม่ใช่เราไปทำให้ได้อะไรถ้าเราไปทำให้ได้ก็สบายไม่ต้องไปทำเอง นั่นแหละก็มันต้องแล้วแต่ว่า เข้าใจแล้วก็ไปเวลาไปทำให้ตรงกันกับความเข้าใจต้องสังเกตต้องจำได้ต้องเข้าใจว่าอาจารย์สอนมาว่าเวลานั้นต้องให้กำหนดอย่างนั้นให้ทำความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเวลากำหนดก็ต้องกำหนดตามนั้นทำความรู้สึกอย่างนั้นให้ตรงกับที่เข้าใจมา